ถ้าจะพูดถึง ROG Ally นะครับ ตอนนี้ปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยไปแล้วเนี่ย ถามว่า ROG Ally ยังน่าซื้อน่าเล่นไหม ผมก็เลยบอกว่า ยังน่าซื้อน่าเล่นตลอดเวลาครับ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่สิบปี สองพันสามสิบ สองพันสามสิบห้า ROG Ally ตัวแรกนะครับ สีขาวเนี่ย ยังไงก็ยังน่าซื้ออยู่ คล้ายๆกับพวก พี สอง พี สาม พี สี่ นะครับ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีเนี่ย ตอนนี้ก็ยังมีคนหาซื้อ พี สอง อยู่ ไม่ว่าจะผ่านไป ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ เพราะว่าตัว ROG Ally ตอนนี้ ราคาเนี่ย ค่อนข้าง ดีเลยครับ ถูกเลยแล้วก็ดีมากๆนะครับ สามารถเล่นเกมเก่าๆ เล่นเกมอินดี้ได้ หรือว่าเกมใหม่ๆนะครับ ที่เอามารีเมคอย่างเช่น Dragon Quest สาม Dragon Quest สอง Dragon Quest หนึ่ง หรือว่า Final อะไรพวกนี้ครับ ก็สามารถเล่นได้ดีเลยนะครับ อย่างเช่น ตัวเกมนี้ครับ Dragon Quest เนี่ย ภาค สาม เนี่ย อันนี้ผมเล่นแบบ สิบ วัตต์นะครับ เล่นแบบ สิบ วัตต์ เล่นได้ลื่นๆเลยนะครับ ปรับสูงสุดได้ลื่นๆเลยนะครับ ในระดับ ความแรงของ ไฟครับ สิบ วัตต์นะครับ ซึ่งผมลองเล่นในคอมแล้วเนี่ย แอบมีกระตุกนะครับ แอบมีกระตุกนะครับ ขนาดโน้ตบุ๊กเกมมิ่งแรงแอบมีกระตุก แต่ด้วย ROG Ally เนี่ย เครื่องเนี่ยเขาทำมาได้ดีนะครับ เล่นแค่นี้ก็เล่นได้สบายๆครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วช่วงเนี้ยราคาก็ถูกลงค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะมีเครื่อง ที่เป็น clearance นะครับ เครื่องตัวโชว์ เครื่อง demo นะครับ ราคาเนี่ยแค่หมื่นสอง นะครับ หมื่นสองหมื่นสามนะครับ ผมมองว่า โอ้โห มัน มัน มันคุ้มมาก มันคุ้มมากเลยนะครับ ราคาหมื่นสองหมื่นสามเนี่ยมันคุ้มมากๆนะครับ ถ้าสนใจเนี่ย ก็เข้าไปสั่งซื้อได้นะครับ ที่ลิงก์ ใต้ล่างคลิปนะครับ หรือว่าตรงตะกร้าก็ได้ที่ปักไปแล้วนะครับ ก็ ผมบอกเลยว่ายังไงก็คุ้ม เพราะว่าสามารถลงเกมนะครับ แล้วก็เอาพกพาไปเล่นที่ไหนก็ได้นะครับ ยังไงตอนนี้แล้วตอนนี้มีเกมที่เป็นรีเมคค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็มีเกมอินดี้ที่ออกมาเยอะนะครับ ที่ไม่ได้ใช้สเปคสูงนะครับ คุณสามารถถือออกไปเล่นระหว่างรอลูกเรียนพิเศษนะครับ รอแฟนแต่งตัวซื้อของนะครับ แล้วก็เครื่องไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เพราะว่าผมลองเครื่องรุ่นอื่นแล้ว อย่างเช่นรุ่นที่มันเป็น แปด นิ้ว นะครับ รู้เพราะว่า ROG Ally มันเป็น เจ็ด นิ้วใช่ไหมครับ แต่รุ่นอื่นก็มีขายครับที่เป็น แปด นิ้ว แปดจุดแปด นิ้ว ผมมองว่ามันยังใหญ่เกินไป ROG Ally เนี่ย เล็กกระทัดรัดแล้วก็เสียงลำโพงดีมากนะครับ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่สิบปีนะครับ ROG Ally ก็ยังน่าใช้อยู่ครับ ไม่จำเป็นว่า มันจะตกยุคหรืออะไรครับ ก็ให้ลองมองเหมือน พี สอง พี สาม พี สี่ นะครับ ผ่านไป ยี่สิบ ปีก็ยังมีคนซื้อเล่นอยู่นะครับ หลายๆคนก็อยากเล่นเกมเก่า อยากเก็บเกมเก่ามาเล่นนะครับ โอเคนะครับ สนใจก็เข้าไปสั่งซื้อก็ได้นะครับ